ทุกคนเราจะทำคลิปสั้นๆนะ อยู่ที่แลบัวคาเฟ่ซึ่งก็ใกล้กับ เจ ทู Hotel ของอุตรดิตถ์ทุกคน สาม นาที ดูซิว่าเราจะถ่ายอะไรให้ได้บ้าง นี่ เมนูเลิศปลากระพง ย้ำอีกทีหนึ่งกับความแซ่บสามเดือนนะฮะ จองเอาไว้นะฮะทุกคน book ไว้เลยฮะกันลืมนะฮะ แล้วก็เมนูเมนูอ่ะใครจะมาทานบุฟเฟ่ที่นี่ ด้านในแอร์ฉ่ำๆด้านนอก open air ข้างบนมีจัดเลี้ยงทุกคนจ้า นี่คือเมืองอุตรดิตถ์นะฮะ เมืองเหล็กน้ำพีลือเลื่องนะครับ แล้วก็อะไรครับ เมืองลางสาดหวานใช่ไหมฮะ แล้วไงต่อ ใครจำได้หรือยัง นะฮะบ้านพญาพิชัยใช่ไหมถิ่นสักใหญ่ของโลกทุกคนนี่คือ บรรยากาศแลบัว ทุกคนถ้ามาในช่วงที่บัวออกดอกเยอะๆ ช่วงหน้าดอกไม้บาน ทุกคนก็จะเห็นดอกไม้มากกว่านี้แน่นอน ทุกคนเห็นไหมดอกสะเหลาดอกตะแบก ดอกแปรงล้างขวด แล้วก็นี่คือ แลบัวอุตรดิตถ์ใครจะไปต่างจังหวัดอำเภอน้ำปาดไปเขื่อนสิริกิติ์ นะฮะไปอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว หรืออุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านนะฮะมาแวะมาที่นี่ได้ยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะฮะเมืองอุตรดิตถ์เมืองลางสาดหวานผลไม้ทุกอำเภอมะยงชงมะยงชิดมะม่วงต่างๆ น้ำดอกไม้เขาก็เป็นเอกลักษณ์ค่ะดินที่นี่จะแบบเรียกว่าแซ่บค่ะนี่ฮะ หายเราลืมกด pause อีกแล้วทุกคนดูสิ เดินถ่ายซะนึกว่าหยุดแล้วไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นธรรมชาติฟ้าดินลิขิตให้เราถ่ายต่อเนื่อง นี่จ้าสวยงามมากทุกคน มาแล้วต้องมาเมืองลับแลใช่ไหม ทุ่งยางอยู่ที่ลับแล วัดพระบรมราชทุ่งยาง นะฮะ นี่ฮะ ร่มรื่นเดี๋ยวต้อง check out ค่ะทุกคนแล้วก็ใครจะไป เอ่อดูดอกหงอนนาคใช่ไหมฮะที่อุทยานแห่งชาติสอยดาวก็ช่วงกรกฎาสิงหาทุกคน อีกวัดหนึ่งที่ก็คือเอ่ยถึงลืมไม่ได้นะ วัดดอนสักก็เป็นอีกหนึ่ง unseen ของอุตรดิตถ์ก็คือพูดง่ายๆมานอนปักหลักที่นี่ฮะมากินมาแซ่บที่นี่แล้วก็จะไปไหนก็วางแผนดีๆ มีรถขับสบายๆหรือจะเหมาทัวร์สนับสนุนกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองไทยของเราทุกคนจ้ะอาป้อนค่ะ อืม อร่อยมากทุกคนขอบอก ยืนยัน confirm ใครอยากจะไปวัดบ้านแก่งใต้เนาะแถวอำเภอตรอนอำเภอชื่อน่ารักเนาะเป็นที่ฝึกมวยสมัยของพระยาพิชัยดาบหักตอนที่ท่านยังเล็กๆหาเด็กๆท่านไปฝึกมวยที่วัดเนี่ย บ้านแก่งใต้ทุกคนที่อำเภอตรอนจำชื่อไว้นะตรอน T R O T R O N นะทุกคนชื่อน่ารักเก๋ๆแต่อย่าลืมมาที่นี่ก่อนนะจ๊ะโอเคเนาะ นี่ค่ะแล้วก็อย่าลืมบุฟเฟ่ต์ฝากอีกครั้งเพราะเราชอบกินทุเรียนจ้าแล้วก็ลางสาดนะฮะทุกคนจะเลิศที่สุดชอบมากลางสาดเป็นชีวิตจิตใจคืออันดับหนึ่ง number one เหมือนกับที่มาพักที่นี่แล้วก็มากินที่นี่จ้ะคาเฟ่ one of the best จ้ะทุกคนแล้วเจอกันนะครับ